เมนูอร่อยวันนี้นะคะก็คือมอคค่าเย็นค่ะ กาแฟนะคะผสมกับพวกตระกูลโอวัลตินหรือโกโก้ก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาทำเมนูนะคะ อร่อยอร่อยกันอีกแล้วเนาะนะคะ เมนูอร่อยวันนี้นะคะก็คือมอคค่าเย็นค่ะอ่าทีนี้ทุกคนนะคะสงสัยใช่ไหมว่ามอคค่าเย็นเนี่ยค่ะ ปกติแล้วก็มีแบบสูตรออกมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ ก็มีใครหลาย ๆ คนเลยค่ะ มีข้อสงสัยนะคะ เกี่ยวกับมอคค่าเย็นค่ะว่ามอคค่าเย็นเนี่ยเราจะใช้ ตัวช็อกโกแลตผงโกโก้ หรือซอสช็อกโกแลตหรือโอวัลตินไมโลแบบนี้ค่ะ ได้หรือเปล่านะคะ แล้วแต่ละสูตรเนี่ยแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรนะคะ หน่อยก็เลยมาทำคลิปนี้ค่ะ ให้ดูกันนะคะว่ามอคค่าเย็นเนี่ยค่ะมันก็คือกาแฟนะคะผสมกับพวกตระกูลโอวัลตินหรือโกโก้ก็ได้นะคะ หรือเป็นซอสช็อกโกแลตก็ได้นะคะ ซึ่งมันทำได้หลายสูตรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผงโกโก้ดิบ ผงโกโก้ ทรี in วัน หรือว่าจะเป็นแบบช็อกโกแลตแบบ ทรี in วัน นะคะ หรือว่าจะเป็นซอสนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวโอวัลตินเองก็ทำได้ค่ะ ทั้งโอวัลตินดิบหรือโอวัลติน ทรี in วัน ก็ได้นะคะ ซึ่งหน่อยก็จะมาแชร์ให้ค่ะอ่านะคะ หน่อยจะมาแชร์เป็น สาม สูตรก็แล้วกันนะคะ เอาหลักๆค่ะ ที่สามารถหาซื้อได้หากินได้นะคะ หรือเราไปหาทดแทนได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามอคค่าเย็นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ หน่อยจะมาใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยอยู่ด้านหน้านะคะ ตัวแรกเลยค่ะนั่นก็คือผงโอวัลตินนะคะ ซึ่งโอวัลตินนะคะ หน่อยหาได้มาเป็นแบบ ทรี in วัน นะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้เป็นแบบ ทรี in วัน ก็แล้วกันเนาะนะคะ ก็คือตัวเนี้ยเขาก็จะมีสูตรชงอยู่แล้วค่ะ ว่ามีสูตรสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวหน่อยจะมาใช้ให้ดูค่ะว่าถ้าหากว่ามันเป็นมอคค่าค่ะ มันควรที่จะใช้สัดส่วนเท่าไหร่นะคะ เอาจริงๆก็ Oriental Coffee ทำได้ทุกอย่างอ่านะคะตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือผงโกโก้ของเรานะคะ ซึ่งเป็นผงโกโก้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็น dark โกโก้เลยค่ะ ซึ่งตัวนี้จะไม่ผสมหวานเลยนะคะ เท่ากับว่าเขาเนี่ยเป็น dark ร้อยเลยนะคะ เราอาจจะต้องมาเพิ่มหวานเอง หรือว่าผสมหวานเอง หรือเราจะอาจจะต้องมีสูตรค่ะ ในการใส่นะคะ ความหวานเองนะคะเนาะอ่ะ ทีนี้นะคะ เอ่อ เราก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นผง ดาร์คช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นของ Oriental Coffee เหมือนกันนะคะ เขาจะเป็น feel แบบคล้ายๆพวกซอสช็อกโกแลตค่ะ แต่มาในรูปแบบผงอ่านะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นซอสช็อกโกแลตเองก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ซอสช็อกโกแลตก็จะ อ่าเป็นตัวของดาวินชีก็ได้นะคะ หรือว่ายี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เอามาตวงนะคะในสัดส่วนที่ ผสมกันให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าตัวซอสช็อกโกแลตเองเนี่ยเขามีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวหน่อยอาจจะมาแชร์ในคลิปหน้านะคะ พอดีว่าซอสช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ อาจจะอยู่ในตระกูลเป็นแบบตวงน้ำนะคะ หน่อยก็เลยไม่ได้เอามันอยู่ในรูปแบบผงด้วยนะคะ วันนี้หน่อยจะมาแนะนำไปรูปแบบผงๆให้หมดเลยค่ะเนาะนะคะ ก็คือตระกูลผงๆนั่นเองนะคะ ว่าเรามีสูตรยังไงบ้างค่ะในการทำนะคะ ตัวต่อไปเลยก็คือนมผสมค่ะ นมข้นหวานสองกระป๋อง นมข้นจืดหนึ่งกระป๋อง หรือจะเป็น ซี พี บี แอนด์ เอฟ ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ นมสดรสจืดนะคะ หน่อยจะใช้แค่รสจืดอย่างเดียวนะคะ ก็จะเป็นของ M Milk ก็ได้ค่ะ หรือว่ายี่ห้อไหนก็ได้ที่เราชอบนะคะ Oriental Coffee จะใช้ M Milk นะคะ อ่า โอเค เนาะ แล้วก็ตามด้วยกาแฟของพวกเราค่ะ นั่นก็คือกาแฟอิตาเลียนโรสนะคะ คั่วกลางค่อนเข้มค่ะ เดี๋ยววันนี้หน่อยก็จะใช้ตัวนี้นะคะในการชงออกมาเนาะ สูตรที่หน่อยจะมาแชร์นะคะ จะเป็นสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะทำกาแฟนะคะ สองช็อตค่ะ อยู่ราวๆประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กรัมนะคะ ก็จะทำน้ำกาแฟค่ะ ออกมา สาม ออนซ์นะคะ สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ หน่อยจะสกัดน้ำกาแฟออกมา สาม ออนซ์นะคะ ทุกสูตรเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำสูตรแรกกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือกับผงโอวัลตินนะคะ อ่า เราได้น้ำกาแฟมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะผสมในนี้เลยก็แล้วกันนะคะ ตัวผงโอวัลตินนะคะ หน่อยจะใส่มาที่ หนึ่ง ช้อนตวงนะคะ หนึ่ง ช้อนตวงตัวนี้นะคะ เราๆประมาณ สิบ กรัมนะคะ ช้อนตวงหรือว่า หนึ่ง ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ แต่ที่จริงแล้วโอวัลตินเนี่ยความเข้มข้นนะคะ อยู่ที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆค่ะอยากจะได้ความเข้มข้นจากตัวเนี้ยเยอะก็ตัก สอง ช้อนได้ค่ะ หนึ่ง ช้อนครึ่งได้นะคะ หรือว่าเราจะเอาระดับความเข้มข้นประมาณไหนค่ะ ให้กาแฟเด่นกว่าหรือโอวัลตินเด่นกว่าก็ได้นะคะ หน่อยจะใส่แบบกลางๆก็แล้วกันนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง ช้อน ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยก็คนๆก่อนเลยค่ะ มาใส่ระดับความหวานค่ะ โอวัลตินเนี่ยเขามีระดับความหวานอยู่ประมาณนึงแล้วนะคะ แต่หน่อยคิดว่าเขาน่าจะไม่หวานมากนะคะ หน่อยจะใส่ตัวนี้ค่ะ เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็น หนึ่ง ออนครึ่งนี่นะคะ เหมือนหวานปกติเลยนะคะ สูตรหวานปกติ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าหวานน้อยเกินไปค่ะ หวานมากเกินไป เพิ่มหรือลดที่ตัวนมผสมได้เลยนะคะ นี่เลย อันนี้สูตรแรกค่ะ ที่ใส่โอวัลติน อ่า เราได้มอคค่ามาแล้วค่ะ เรียบร้อย นมสดรสจืดค่ะ ปึ๊บ อันเนี้ยเป็นสูตรที่บ้องบอกได้ได้เลยนะคะว่าหวานมันนะคะทุกคนอ่าหวานมันนะหน่อยอยากจะให้รสชาติออกมาค่ะค่อนข้างที่จะเป็นแบบสไตล์ไทยนะคะนั่นก็คือเข้มข้นหวานมันนะคะเรื่องความหวานเนี่ยหน่อยมองว่าแล้วแต่คนชอบนะบางคนอาจจะชอบหวานน้อยกว่านี้ก็ลดที่นมผสมนะคะบางคนอาจจะชอบเอ่อเข้มมากกว่านี้อาจจะต้องลดหรือเพิ่มนะคะตรงสัดส่วนใดสัดส่วนหนึ่งขึ้นได้นะคะเนาะไปเดี๋ยวเราไปทำสูตรที่สองกันค่ะสูตรที่สองนะคะเดี๋ยวหน่อยจะใช้เป็นตัวผงโกโก้ค่ะซึ่งตัวผงโกโก้เนี่ยเราจะทำได้สองแบบค่ะแบบแรกเลยนะคะใช้ผงละลายกับกาแฟค่ะแบบที่สองค่ะนั่นก็คือทำเป็นโกโก้ผสมทิ้งไว้นะคะอ่าเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวหน่อยจะใช้นะคะกาแฟค่ะอยู่ที่สองช็อตค่ะสกัดน้ำกาแฟออกมาสามออนซ์นะคะหน่อยจะทำทั้งสองแบบเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะนะคะเดี๋ยวแบบแรกเลยนะคะนั่นก็คือมีน้ำโกโก้ผสมนะคะโกโก้ผสมค่ะเราได้ทำการผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะโกโก้ผสมค่ะน้ำร้อนสี่ออนซ์นะคะผงโกโก้หนึ่งช้อนค่ะแล้วตามด้วยนมผสมสองออนซ์ค่ะเราจะทำกี่สูตรก็แล้วแต่ก็เอามาไว้ในขวดแบบนี้ได้เลยนะคะแช่ตู้เย็นไว้ค่ะไว้สำหรับทำมอคค่าเย็นนะคะซึ่งปกติแล้วค่ะ Oriental Coffee จะใช้สูตรนี้นะคะเป็นการชงออกหน้าร้านเลยนะคะอ่าค่ะเดี๋ยวเราเตรียมแก้วไว้เราสามารถคนและผสมใส่ในแก้วพลาสติกได้เลยอ่ะโกโก้ผสมค่ะหน่อยจะตวงมาที่ หนึ่งจุดห้า ออนซ์นะคะหรือว่า สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะเขาจะมีความหวานในตัวอยู่แล้วด้วยนะคะปึ๊บค่ะอ่านมผสมค่ะจะอยู่ที่ครึ่งออนซ์นะคะ สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะหรือถ้าเกิดว่าใครชอบที่หวานมากกว่านี้แนะนำเป็นหนึ่งออนซ์ได้นะคะ สามสิบ มิลลิลิตร ตามด้วยโกโก้ค่ะเอ้ยตามด้วยกาแฟนะคะกาแฟสามออนซ์ค่ะคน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 ค่ะใส่น้ำแข็งได้เลยสูตรนี้จะเป็นสูตรของ Oriental Coffee นะคะทีนี้ค่ะหลายคนก็มองว่าเอ๊ะทำน้ำโกโก้ผสมแบบนี้ไว้ค่ะมันก็จะต้องมีส่วนที่เหลือเอาไว้แล้วแช่ตู้เย็นเอาไว้บางคนอาจจะไม่สะดวกค่ะเพราะว่าไม่ได้ทานบ่อยๆหรือมอคค่าอาจจะไม่ได้ออกบ่อยๆนะคะเราจะทำยังไงดีในส่วนที่เหลือหรือเราต้องทิ้งไหมบางคนอาจจะไม่สะดวกชงทิ้งไว้นะคะหน่อยก็มองว่าเราสามารถใช้ตัวผงโกโก้เนี่ยค่ะคนละลายไปได้เลยมาเดี๋ยวหน่อยจะทำให้ดูนะคะกาแฟสองช็อตนะคะน้ำกาแฟสามออนซ์ค่ะสีของเขาค่อนข้างแตกต่างกันนะเพราะว่าตัวของโอวัลตินเนี่ยค่ะหน่อยมองว่าสีความเข้มข้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เฉดสีของโกโก้นะคะโกโก้มันจะสีเข้มกว่านะคะมันก็เลยทำให้น้ำกาแฟเนี่ยตัวเนี้ยออกมาสีคล้ายๆเหมือนน้ำกาแฟมากกว่านะคะเนาะอาจจะมีเข้มกว่าน้ำกาแฟนิดนึงนะคะส่วนโกโก้ที่เข้าไปผสมเนี่ยอาจจะมีความแบบแลดูเข้มข้นกว่านะคะอ่านะคะน้ำกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเนาะ น้ำกาแฟค่ะ สามออนซ์นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผงโกโก้ไปค่ะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ตัวเนี้ย หนึ่ง ช้อนเนี่ยน้ำหนักราวๆประมาณ เจ็ด กรัมนะคะ จะไม่เกินนี้นะคะ เพราะด้วยความที่มันเป็นผง dark ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มันจะไม่ได้มีความแบบหนักเหมือนแบบน้ำตาลหรือหนักอย่างอื่นนะคะ ที่เข้ามาผสมเนาะ เจ็ด กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย ซึ่งตัวเนี้ยพอมันเป็นผง dark โกโก้ร้อยค่ะ แสดงว่ากาแฟก็เข้ม โกโก้ก็เข้มนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องอาจจะต้องมาใส่ความหวานเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ อ่า นี่สีของเขาจะดูเข้มข้นค่ะ คนละลายง่ายมาก แม้กระทั่งละลายกับน้ำกาแฟก็ยังละลายง่ายเลยนะคะ เรามาใส่ความหวานค่ะ ทีนี้ความหวานเนี่ยปกติเลยค่ะ standard ของ Oriental Coffee ก็คือ หนึ่ง ออนซ์ครึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวหน่อยจะใส่ไป สอง ออนซ์นะคะ อ่า เอาแบบทุกคนสามารถไปปรับรสได้นะคะ เพราะว่าหน่อยต้องการให้รสชาติออกมาเข้มข้นหวานมันนะคะ เพราะผงโกโก้ก็คือ dark แล้วอะ แล้วก็กาแฟก็เข้มข้นด้วยนะคะ หน่อยก็เลยใส่สองออนซ์ค่ะ เขาจะอยู่ในความหวานที่กำลังดีนะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวใส่น้ำแข็งได้เลย นี่ โอ้โห เข้มข้นมาก สูตรนี้ก็คือเป็นสูตรที่แบบไม่ต้องอ่าทำน้ำโกโก้ทิ้งไว้นะคะ นั่นก็คือโกโก้ผสมนะคะ ไม่ต้องทำทิ้งไว้แบบนี้ ตกแต่งแก้วให้สวยงาม สีของเขาก็จะเข้มขึ้นมาอีก step หนึ่งนะคะ เนาะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ เรามาสูตรสุดท้ายกันนะคะ นั่นก็คือตัว ดาร์กช็อกโกแลตของเรานะคะ อ่า ตัวนี้เลยค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ หรือว่าที่อยู่ในซองเนี่ยแหละนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะทำน้ำกาแฟออกมา สาม ออนซ์เหมือนเดิมค่ะ กาแฟ สองช็อตนะคะ อ่ะนะคะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะทำ step คล้ายๆกับตัวผงโอวัลตินนะคะ ก็คือใส่ลงไปในตัวน้ำกาแฟเลยค่ะ แล้วก็คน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 นะคะ แต่ตัวเนี้ยเขาจะมีความหวานกว่านะคะ เขาเป็น ทรี in วัน ก็จริงค่ะ แต่หวานกว่าตัวโอวัลตินนะคะ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ใส่ผง dark กันนะคะ นี่เลยค่ะ หนึ่งช้อนเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งช้อนราวๆประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้า กรัมนะคะ แล้วแต่น้ำหนักของคนแต่ละคนด้วยนะ ปาดเยอะปาดน้อยนะคะ คูณเยอะคูณน้อยนะคะ คนคนคนเลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาใส่ตัวนมผสมนะคะ อยู่ที่หนึ่งออนซ์ค่ะ อืม เลย อ่า เตรียมแก้วเตรียมน้ำแข็งได้เลยค่ะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรสุดท้ายนะคะ ด้วยผงดาร์กโกโก้นะคะ นี่เลย top หน้าด้วยฟอง อ่า นมสดเหมือนเดิมนะคะ ปึ๊บ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ สำหรับทั้ง สามสูตรนะคะ ที่จริงแล้วต้องบอกว่าสูตรตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ เราทำในรูปแบบโกโก้ผสมนะคะ หรือว่าทำเป็นผงโกโก้ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะว่าคนใช้งานแบบไหนนะคะ แต่วัตถุดิบที่ใช้ก็คือเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือผงโกโก้เนาะนะคะ ตัวนี้ทำมาจากผงโอวัลตินนะคะ ตัวนี้ทำมาจากดาร์กช็อกโกแลตค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะ แล้วออกมาเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ไปชิมกันเลย อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะคะ เดี๋ยวหน่อยขอชิมเป็นแก้วแรกก่อนเลยก็ก็ก็แล้วกันนะคะเนาะ ว่าลิ้นรัวหมดแล้วนะคะ รู้ตัวว่าจะได้กินกาแฟอีกเยอะ <laughs> อืมนะคะ ก็ feel เดียวกับมอคค่าแหละนะคะ มันจะออกอย่างอื่นไม่ได้เลยเนาะ ก็ก็ออกแบบเหมือนกาแฟผสมโกโก้ หรือว่าผสมแบบพวกโอวัลตินอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะออกแนวแบบนั้นนะคะ มันมีความหอมของโอวัลตินเข้ามาค่ะ แล้วก็ด้วยความที่หวานเนี่ย อาจจะไม่ได้หวานมากนะคะ หน่อยบอกบอกไว้เลยนะ ต่อให้มันเป็นแบบตัวโอวัลติน ทรี in วัน นะคะ เขาก็จะไม่ได้แบบหวานเวอร์วังขนาดนั้นนะคะ เวลาที่เราเอามาผสมแล้วเนี่ย อาจจะต้องแบบเพิ่มหวานขึ้นนะคะ หรือว่าลดหวานลงก็ตามใจชอบได้เลยนะคะ อันนี้ก็ดื่มง่ายนะคะ อืม นะคะ มีหอมโอวัลตินเนาะ ปลายๆนะคะ แต่ก็มีความหนักกาแฟนะคะ หนักไปทางกาแฟมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบโอวัลตินก็เพิ่มโอวัลตินเข้าไปนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรที่ใส่โกโก้ผสมนะคะ ทีนี้พอดูดโอวัลตินปุ๊บ มาสูตรสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้กลายเป็นว่ามีความเข้มมากกว่านะคะ หนักหน่วงมากกว่าค่ะ มีความแบบหวานน้อยกว่าตัวโอวัลตินนิดนึงนะคะ ตัวนี้ออกแนวแบบหวาน หวานกลางๆเลยค่ะ คนกินหวานน้อยน่าจะดื่มได้นะคะ อืม นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมโกโก้อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเป็นรูปแบบที่ใส่ตัวผงโกโก้เนาะ อ่า อืม นะคะ ที่จริงแล้วคล้ายกันนะ แต่ว่าหน่อยมองว่าพอทำแบบเนี้ย มันก็จะได้ feel ที่กาแฟเข้มกว่า แต่อันเนี้ยมีกลิ่นของโกโก้ฟุ้งกว่า อ่า นะคะ นี่แค่แบบโกโก้ตัวเดียวกันนะ เพียงแต่ว่าใส่ในรูปแบบโกโก้ผสมกับใส่ในรูปแบบโกโก้ผงนะคะ ตัวนี้เขามีความแบบนัวๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีความแบบโกโก้เนี่ยขึ้นนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ปริมาณสัดส่วนของโกโก้อะมันอาจจะแลดูหนักกว่าหน่อยหนึ่งนะคะ เนาะ ความหวานมันก็ระดับปานกลางได้เลยค่ะ คนที่ไม่กินหวานก็อาจจะดื่มได้นะคะ แต่สำหรับคนเพิ่มหวานอาจจะเพิ่มหน่อยหนึ่งเนาะ อ่ะ ตัวนี้ชงกับผงดาร์กช็อกโกแลตค่ะ มีความ เหมือนซอสช็อกโกแลตเหมือนติดขนม <laughs> นะคะ หน่อยจะพยายามเปรียบเทียบให้มันเห็นภาพได้มากกว่ากันนะคะ อาจจะไม่ได้เหมือนโดยสิ้นเชิงนะ แต่หน่อยมองว่าตัวเนี้ยมันคล้ายๆกับ feel ที่แบบมันเหมือนมีความเป็นขนมค่ะ มีความเป็นแบบเหมือนซอสช็อกโกแลตอะไรประมาณนั้นค่ะ ก็มีเหมือนแบบหวานๆนะคะ มีความกลิ่นของช็อกโกแลตนะคะ ที่ไม่เหมือนโกโก้ค่ะน่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครค่ะอยากจะทดลองนะคะทำตามก็ลองทำดูนะคะ ว่าจะได้เหมือนที่หน่อยชิมหรือเปล่านะคะ หรือออกมาเหมือนที่หน่อยแบบทำหรือเปล่านะคะ รสชาติเนี่ย character มันเป็นแบบไหนเนาะเพราะด้วยความที่หน่อยชิมเองคนเดียวเนี่ยอาจจะมองว่าเรามองภาพไม่ออกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำแล้วได้ผลยังไงมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ มาแชร์ความรู้กันค่ะเนาะสำหรับวันนี้นะคะ หน่อยมองว่าทุกอย่างค่ะเป็นมอคค่าได้หมดเลยนะคะ อยู่ที่ว่าสไตล์ใครสไตล์มันค่ะ แล้วก็ชอบแบบไหนนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผงโอวัลตินก็ได้ เป็นผงไมโลก็ได้นะคะ เป็นผงช็อกโกแลตอย่างอื่นก็ได้นะคะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ก็ให้มันทำออกมาแล้วเป็นรูปแบบสไตล์ของตัวเองนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เป็นผงอย่างอื่นค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะใส่สูตรแบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าหน่อยหาวัตถุดิบมาทำให้ได้ เดี๋ยวก็จะมาทำให้นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับมอคค่าค่ะ ทั้ง สามสี่ แบบแบบนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองทำตามกันดูค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ค่ะ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับคลิปวันนี้หน่อยขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะเป็นเมนูอะไรนะคะ รีวิวอะไรนะคะ หรือว่าจะมาพูดคุยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ